สวัสดีครับ พบกับพี่แม็กและรายการคิดคณิต รายการที่จะชวนน้องๆมาสนุกเล่นสนุกคิดกับคณิตศาสตร์ที่อยู่รอบๆตัวน้องเลยนะครับ วันนี้พี่แม็กเตรียมเรื่องราวสนุกๆของคณิตศาสตร์นะครับ มาพร้อมกับผู้ช่วยของพี่แม็กอีก 2 คน วันนี้จะเป็นใครนั้น เดี๋ยวไปพบกับเขากันได้เลยนะครับ ในช่วงของคณิตชวนคิด และน้องทั้งสองคนตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ โอ้ เป็นสาวสวยทั้งสองท่านด้วยนะครับ แนะนำตัวให้เพื่อนๆทางบ้านได้รู้จักหน่อยนะครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงยชการพร้อมสิริพงศ์อยู่โรงเรียนพระมารดานิจานุเคราะห์ ชื่อเล่นว่าเนยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนัชริยามุนโอฬารค่ะ อยู่โรงเรียนพระมารดานิจานุเคราะห์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อเอยค่ะ
โอเคครับน้องเอิญกับน้องเนยนะครับ วันนี้มาเป็นผู้ช่วยพี่แม็กซ์นะครับ วันนี้เนี่ยนะครับพี่แม็กซ์ยืนอยู่ในธนาคารของพี่แม็กซ์เอง นี่นะถ้าพูดถึงธนาคารเนี่ยน้องเอิญกับน้องเนยคิดถึงอะไรบ้าง
นึกถึงเงินค่ะ
น้องเอิญล่ะ
นึกถึง ดอกเบี้ยค่ะ
ดอกเบี้ยนะโอ้โอเคนะเพราะว่าวันนี้จะมาพูดเรื่องราวเกี่ยวกับเงินและก็ดอกเบี้ยตามที่น้องเอิญและก็น้องเนยพูดถึงเลยนะครับ เรื่องราวของเงินเนี่ยนะครับน้องๆเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆน้องๆทุกคนใช้อยู่ทุกวันนะแต่ถ้าเกิดเราใช้เยอะๆเยอะๆเป็นไงดีไหม
ไม่ดีค่ะ
ไม่ดีนะแต่อิ่มนะอิ่มใช้เยอะๆกินอิ่มอร่อยนะไม่ดีเหรอ
ไม่ดีค่ะ
จริงๆถ้าเกิดเราใช้เงินเยอะๆเนี่ยนะครับมันก็ไม่ดีเพราะว่าในอนาคตถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรขึ้นเนี่ยนะครับเราก็จะไม่สามารถที่จะใช้เงินในการแบบช่วยแก้ปัญหาตรงนั้นได้เนาะเราจึงต้องควรที่จะรู้จักการออมเงินด้วยนะครับ
การรู้จักประหยัดและออมเงินเป็นพื้นฐานในการสร้างลักษณะนิสัยที่ดีของเด็กๆนะครับ และการออมเงินที่เด็กๆคุ้นเคยก็คือ การฝากเงินไว้กับธนาคารครับ แต่จะฝากอย่างไรที่จะทำให้ได้ดอกเบี้ยคุ้มค่า วันนี้ครูพี่แม็กจะพาเด็กๆมารู้จักการคำนวณดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ และดอกเบี้ยเงินฝากประจำกันครับ
ปกติน้องเอิญออมเงินไหมครับ
ออมค่ะ
วิธีการออมของน้องเอิญคืออะไร
ไม่ได้ใช้อะไรมาก ก็จะเก็บเอาไว้แล้วก็แบ่ง เงินตรงนั้นว่าจะเอาไปใช้อะไรค่ะ
ก็แบบว่าสมมติว่าพ่อหนูให้มา200หนูก็จะใช้100แล้วก็เก็บ100ค่ะ
น่ารักมากๆเลยนะครับบางคนนะครับก็เอาเงินที่เก็บเหล่านี้ไปฝากธนาคารเหมือนที่พี่แม็กยืนอยู่ตอนนี้ซึ่งการฝากธนาคารเนี่ยนะครับเราฝากเนี่ยมันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดเราเก็บใส่กระปุกหรือใส่ตุ่มไว้เงินมันก็จะคงเดิมถูกไหมแต่ถ้าเกิดน้องเอาเงินเหล่านี้ไปฝากธนาคารธนาคารเขามีอะไรให้เราด้วย
ดอกเบี้ยค่ะ
ดอกเบี้ยค่ะ
เขาก็จะมี ดอกเบี้ยให้เราด้วยนั่นหมายความว่าบางครั้งเนี่ยเงินฝากไว้100 บาทผ่านไปนานๆเข้าเงินที่เรามีอยู่100 บาทเนี่ยอาจจะมีดอกเบี้ยก็คือเป็นเงินที่เพิ่มขึ้นมาให้เราด้วยอีกต่างหากแน่นะครับวันนี้ก็เลยจะพาน้องๆมารู้จักเรื่องราวของดอกเบี้ยเงินฝากกันเอ๊ะแล้ววิธีการคิดดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ยนะครับน้องๆหลายๆคนเนี่ยก็จะแบบเอ๊ะเขาคิดยังไงเหรอครับพี่แม็กมันมีแบบวิธีการคำนวณทางคณิตศาสตร์อย่างไรนี่วันนี้แหละนะครับที่อยากจะมาเล่าให้น้องๆฟังน้องๆจะได้สามารถนำไปคำนวณได้นะครับหลักการของการคำนวณหาดอกเบี้ยเนี่ยนะครับมันต้องประกอบไปด้วยองค์ประกอบ3อย่างอย่างแรกก็คือเงินที่เราเอาไปฝากไว้นะบางคนเขาเรียกว่าเงินต้น อันที่2ก็คืออัตราดอกเบี้ยว่าธนาคารเนี่ยให้อัตราดอกเบี้ยเราเท่าไหร่และอันที่3นะครับก็คือระยะเวลาที่เราเอาไปฝากเงินไว้แล้วไอ้3สิ่งนี้มันเอาไปเข้าคำนวณอย่างไรนะครับสูตรการคำนวณของดอกเบี้ยนะครับมันใช้การเทียบบัญญัติไตรยางศ์เลยในการคำนวณออกมานะแต่ว่าพี่แม็กขอสรุปออกมาเป็นสูตรง่ายๆก็คือการคำนวณดอกเบี้ยเท่ากับยอดของเงินฝากหรือเงินต้นไปคูณกับอัตราดอกเบี้ยนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละนะแล้วก็ไปคูณกับเวลาโดยเวลาเนี่ยสามารถใช้คำนวณจากจำนวนวันหารด้วย365ในกรณีที่1ปีมี365วันนะครับแต่ถ้าปีไหนมี366วันเราก็ใช้366ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าน้องเนี่ยฝากเงินไว้7วันฝากไว้ 10,000 บาทเราจะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ก็ต้องมี3องค์ประกอบ1คือเงินฝากหรือเงินต้น2คือดอกเบี้ยอันนี้สมมุติว่าธนาคารให้ดอกเบี้ย 0.5% ต่อปีซึ่ง 0.5% ถ้าเกิดเราเอามาเขียนเป็นเศษส่วนก็จะได้เป็น 0.5 ส่วนอะไรครับ
ส่วน100ค่ะ
ก็เขียนเป็นเศษส่วนได้ว่า 0.5 ส่วน 100 และเราฝากไว้กี่วัน
7 วันค่ะ
ก็เอามาเข้าสูตรได้เป็น 10,000 คูณ 0.5 ส่วน 100 แล้วก็คูณ7ส่วน 365 แบบนี้นะครับน้องๆครับช่วยคำนวณให้พี่แม็กหน่อยว่าดอกเบี้ยที่ฝากไว้7วันเนี่ยจะได้กี่บาทนะ
0.96 บาทหรือเปล่าคะ
แสดงว่าถ้าเกิดเราฝากเงิน 10,000 บาทไว้ในธนาคารที่ให้อัตราดอกเบี้ย 0.5% ต่อปีเป็นเวลา7วันนะครับเมื่อครบ7วันเนี่ยเราจะได้ดอกเบี้ยคือ 0.96 บาทหรือ96 สตางค์นั่นเองนะฮะไหมอยู่ดีเงินก็เพิ่มขึ้นมาได้ด้วยการที่เอาไปฝากธนาคารนะครับลองดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างครับสมมุติว่าเราฝากเงินไว้3เดือนบ้างโดยเงินฝากเนี่ยคือ 10,000 บาทและธนาคารให้อัตราดอกเบี้ยกับเรา 3% ต่อปี เราจะสามารถได้ดอกเบี้ยออกมาเป็นเท่าไหร่ ก็หลักการเดิมนะครับ 1 เดือนมีประมาณกี่วันครับ
30
งั้น 3 เดือนขอคิดแบบคร่าวๆประมาณกี่วันดี
90
อ่ะมาหาดอกเบี้ยกัน การคำนวณหาอัตราดอกเบี้ยเนาะก็คือสูตรเดิมเลยนะครับ ก็คือยอดเงินฝากคูณด้วยอัตราดอกเบี้ย และก็คูณด้วยเวลานะครับ เพราะฉะนั้นอย่างข้อนี้ยอดเงินฝากคือ 10,000 บาท ไปคูณอัตราดอกเบี้ย ดอกเบี้ยเขาคือ 3% ก็ใช้เศษ 3 ส่วน 100 แล้วก็คูณด้วยเวลาของเราเนี่ยคือ 90 วัน ก็ใช้ 90 ส่วนด้วย 365 นะครับ ได้เท่าไหร่ครับ เหมือนน้องเอิญจะได้คำตอบแล้ว
73.97
แสดงว่าถ้าเกิดเราฝากไว้ครบ 3 เดือนเนี่ย เราจะได้รับดอกเบี้ยเท่ากับ 73.97 หรือ 73 บาท 97 สตางค์นั่นเอง ทีนี้น้องๆอาจจะสับสนว่าเวลาไปธนาคารถ้าเกิดจะเปิดบัญชี เจ้าหน้าที่ธนาคารก็จะถามว่าเปิดบัญชีแบบไหน แบบแรกที่น้องๆจะคุ้นเคยกันนะครับ ก็คือแบบเงินฝากออมทรัพย์ แบบที่ 2 ก็คือเงินฝากประจำน้องเอิญกับน้องเนยมีใครทราบไหมครับ ว่าเงินฝากออมทรัพย์กับเงินฝากประจำเนี่ยมันต่างกันอย่างไร
ฝากประจำจะได้ดอกเบี้ยเยอะกว่าหรือเปล่าคะ
โดยทั่วๆไปส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นเลยนะ ชื่อมันบอกว่าออมทรัพย์นะ ออมทรัพย์เนี่ยรูปแบบของบัญชีแบบนี้นะครับ เราเนี่ยจะนิยมใช้กับการฝากเงินที่มันจะฝากหรือจะถอนเมื่อไหร่ก็ได้ โดยที่ธนาคารเนี่ยจะให้อัตราดอกเบี้ยนะครับ เป็นไปตามข้อตกลงตามที่ธนาคารได้แจ้งไว้เลย แต่ถ้าเกิดฝากประจำจะมีข้อจำกัดตรงที่ว่าจะต้องฝากตามเงื่อนไขหรือตามเวลาที่ธนาคารได้กำหนดไว้ ถ้าเกิดเราฝากไม่ครบ หรือถอนเงินออกมาก่อนเนี่ยเราอาจจะไม่ได้รับดอกเบี้ย หรือได้รับดอกเบี้ยแต่ว่าไม่ครบตามที่ตกลงกันไว้ แล้วเขาจะให้เป็นรอบๆนะไม่ได้ให้ทุกวันนะแต่ให้เป็นรอบๆนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับก็จะจ่ายรายเดือนหรือจ่ายปีละ2ครั้งนะ ซึ่งถ้าเกิดจ่ายปีละ2ครั้งเนี่ยเดือนที่เขาจะจ่ายนะครับก็จะเป็นเดือน6กับเดือน12นะซึ่งก็คือเดือนอะไรครับน้องๆ
มิถุ
มิ
นากับธันวาค่ะ
ถุนากับธันวาค่ะ
มิถุนายนนะครับกับธันวาคมนั่นเองนะครับน้องๆครับน้องๆสามารถไปธนาคารนะแล้วก็เริ่มเปิดบัญชีเงินฝากได้เลยนะครับออมเงินวันนี้นะในอนาคตนะครับเราจะได้มีเงินใช้ในกรณีที่ถ้าเกิดเราต้องการสิ่งของอะไรเป็นพิเศษ หรือว่าต้องการใช้ในการแก้ปัญหาอะไรที่ต้องใช้เงินนะครับนะ ผ่านไปดีกว่านะครับเรามาเล่นเกมสนุกๆกันดีกว่าน้องเอิญน้องเนยชอบเล่นเกมไหมครับ
ชอบ
ก็ชอบค่ะ
เข้าสู่ช่วงถัดไปของรายการเลยดีกว่าน้องๆพร้อมไหมครับกับช่วงของคณิตชวนสนุก เข้าสู่ช่วงของคณิตชวนสนุกแล้ว เย้น้องๆครับนะอยากจะรู้จังเลยว่าวันนี้น้องเอิญกับน้องเนยเนี่ยจะเลือกเล่นเกมอะไรนะครับให้น้องเอิญเลือกก่อนน้องเอิญอยากเล่นเกมอะไรครับ
เกม24ค่ะ
แสดงว่าเป็นคนชอบคำนวณใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นไปฟังกติกากันเลย
เกม 24 โจทย์จะทำการสุ่มตัวเลข 4 ตัว แล้วให้ทำการบวก ลบ คูณ หรือหารตัวเลขทั้ง 4 ให้ได้คำตอบเท่ากับ 24 โดยมีโจทย์ทั้งหมด 3 ข้อ แต่ละข้อมีเวลา 45 วินาที
ข้อนี้น้องเอิญเป็นคนเลือกนะครับน้องเอิญจะได้เล่นก่อนนะน้องเอิญพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
น้องๆทางบ้านเตรียมพร้อมนะครับเดี๋ยวเรามาคำนวณไปพร้อมๆกันนะครับและนี่คือโจทย์ของน้องเอิญครับ8 2 6 1จับเวลา
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วโอ้โหพอบอกจับเวลาปุ๊บได้ปั๊บเลยนะครับน้องเอิญครับคำนวณอย่างไรช่วยบอกให้ฟังหน่อย
6หาร2ได้3ค่ะ แล้วก็3คูณ8ได้24แล้วก็ไปคูณ1
ถูกต้อง น้องเนยคิดได้ไหมครับข้อนี้
คิดได้ค่ะแต่ว่าคนละวิธี
น้องเนยคิดอย่างไรครับ
เอา8ไปหาร2ได้4 4คูณ6ได้24แล้วก็เอา24ไปคูณ1ได้24ค่ะ
ถูกต้องเหมือนกันนะ คราวนี้เป็นข้อของตัวเองแล้วนะน้องเนยและนี่คือโจทย์ของน้องเนยครับ2 5 6 9จับเวลาครับ
น่าจะได้แล้วนะคะ
น้องเนยครับคำนวณอย่างไรครับ
9ไปลบ5ได้4ถอด square root ได้ไหมคะ
สมมติว่าพี่ให้พี่อยากรู้ทำอย่างไรครับ
หนูว่าถอด square root
square root 4ก็ได้
2ค่ะ
2แล้วไงต่อครับ
2คูณ2ได้4แล้วก็เอาไปคูณ 6
2คูณ 2ได้ 4แล้วเอา4คูณกับ6เป็น
24
24ถูกต้อง ถือว่าให้แล้วกันนะมีความคิดแบบขั้นล้ำเลิศนะครับนะเก่งมากๆเลยนะครับแล้วน้องเอิญล่ะน้องเอิญคิดได้ไหมครับข้อนี้
ได้วิธีเดียวกับเนยเลยค่ะ
เอาเราใช้ square root เหมือนกันเหรอเนี่ยถ้าเกิดไม่ใช้ square root ได้ไหมเนี่ยข้อนี้นะพี่แม็กเริ่มให้นะครับเอา6คูณ5ก่อน6คูณ5ได้เท่าไหร่ครับ
30ค่ะ
เอา30เป็นตัวตั้งหารด้วย2ได้เท่าไหร่ครับ
15 ค่ะ
15
15เหลือ15กับ9เอามาทำอะไรกันดี
บวกค่ะ
บวกค่ะ
บวกกันนะ15บวก9ได้24นะครับโอเคแต่ว่าวิธีของน้องมี square root มาด้วยก็ถือว่าใช้ได้นะครับเก่งมากๆเลย เหลืออีก1ข้อนะครับข้อนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดใครคิดได้นะก็ตอบก่อนได้เลยนะครับนะถ้าพร้อมแล้วนี่คือโจทย์ข้อที่3ครับ มาแล้วหมุนมาแล้วหมุนมาแล้ว2 7 2 4จับเวลาครับ
ได้แล้วค่ะ
น้องเอิญมาแล้วนะครับอย่างรวดเร็วเลยนะน้องเอิญคำนวณอย่างไรเอ่ย
เอา7คูณ4ได้28ค่ะ แล้วก็เอา2คูณ2ได้4แล้วก็เอา28มาลบ4ได้24ค่ะ
ถูกต้องนะครับ สุดยอดสุดยอดนะครับทำได้ทั้ง3ข้อเลยนะครับเก่งมากๆเลยนะครับ ผ่านไปแล้ว1เกมครับเรายังเหลืออีก1เกมนะคราวนี้ใครยังไม่เลือกเอ่ย
หนูค่ะ
น้องเนยครับน้องเนยอยากเล่นเกมไหนครับ
เอาคิดเลขเร็วค่ะ
คิดเลขเร็วนะโอ้โหแสดงว่าทั้งสองคนนี่เป็นสายคำนวณทั้งคู่เลยนะครับชอบเล่นเกมแบบคำนวณนะแต่ยังไงก็แต่ไปฟังกติกากันเลย
เกมคิดเลขเร็วกับโจทย์การคำนวณ 5 ข้อ แต่ละข้อมีเวลาให้ตอบ 15 วินาที โดยจะตอบกี่ครั้งก็ได้ ผิด 1 ข้อ เสียดาว 1 ดวง ผิดครบ 3 ข้อ เกมจบทันที
มาแล้วครับน้องๆครับคราวนี้จะเป็นน้องเนยที่ได้เล่นก่อนบ้างนะครับน้องเนยครับ พร้อมนะ น้องทางบ้านพร้อมนะครับและนี่คือโจทย์ข้อแรกครับ โอ้โหวงเล็บของ144หารด้วย4เนาะแล้วก็คูณกับ4คูณกับเศษ1ส่วน4 อ่ะ
ได้แล้วค่ะได้แล้ว
เดี๋ยวนี้พี่ยังไม่จับเวลาเลยอ่ะน้องได้แล้วเหรอเร็วขนาดนั้นนะ ตอบว่า
หนูได้36ค่ะ
36นะเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง รวดเร็วมากๆเลยเพิ่งอ่านโจทย์จบยังไม่ทันจะเริ่มจับเวลาเลยไปแล้วนะครับทำอย่างไรถึงคำนวณได้เร็วขนาดนั้นครับคิดอย่างไรครับ
หนูเอา สี่ไปตัดกันก่อนค่ะ จะได้144คูณเศษ1ส่วน4แล้วก็ตัดกันค่ะ
ซึ่ง144ไปตัดทอนกับเศษ1ส่วน4ใช่ไหมครับ
ค่ะ
144คูณกับเศษ1ส่วน4ก็จะได้36ถูกต้องนะครับ โอเคคราวนี้เป็นของน้องเอิญแล้วนะน้องเอิญและนี่คือโจทย์ข้อที่2ครับ วงเล็บของ 9,900 ส่วน 900 คูณ 90 ครับ ตอบครับ
990ค่ะ
990 เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง ยากไหมครับ
ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ค่ะ
ไม่ค่อยยากเท่าไหร่สองข้อแรกแบบว่าให้น้องอุ่นเครื่องก่อนไงข้อที่3เอาจริงแล้วนะน้องเนย
ค่ะ
และนี่คือโจทย์ข้อที่3ครับ770ลบด้วยวงเล็บของ77คูณ7จับเวลา
อืมได้แล้วค่ะ
ตอบว่า
หนูได้231
231ถูกต้องครับ โอ้โหอันนี้คำนวณอย่างไรครับ
เอา77ไปคูณ7ก่อนค่ะ แล้วก็เอา 770มาลบกับ539ค่ะ
77คูณ7ได้
ได้539ค่ะ
แล้วก็เอา770ลบกับ539ได้231นะครับถูกต้อง ผ่านไป3ข้อแล้วนะตอบถูกหมดเลยนะทีนี้ข้อ4และคราวนี้เป็นของน้องเอิญบ้างและนี่คือโจทย์ของน้องเอิญครับ อุ้ย 12% ของ 1,200 นะได้คำตอบเป็นเท่าไหร่นะครับจับเวลา
144ค่ะ
144ชัวร์ ถูกต้องนะครับ ข้อนี้คำนวณอย่างไรครับ
เอา12ส่วนร้อยแล้วก็เอาไปคูณ 1,200ค่ะ
โอเคและข้อสุดท้ายนะข้อนี้เนี่ยนะถ้าเกิดน้องเนยหรือน้องเอิญคิดได้ก็ตอบได้เลยนะครับพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
และนี่คือโจทย์ข้อสุดท้ายครับ เฮ้ย5บวก5เท่ากับ A แล้ว A บวก A เท่ากับเท่าไหร่
ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ
ตอบไหมครับตอบครับ
20ค่ะ
20
20ครับ20เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ โอ้โหขนาดเขียนแยกกันแล้วนะก็ยังตอบได้เร็วอยู่นะครับตอบถูกต้องทุกข้อแล้วก็ตรงเวลาด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณน้องๆมากเลยนะอยากให้เล่าให้เพื่อนๆทางบ้านฟังหน่อยว่าวันนี้มาร่วมกิจกรรมกับพี่แม็กเนี่ยได้รับอะไรกลับไปบ้างเริ่มต้นจากน้องเนยก่อนเลยครับ
ก็ได้เรียนรู้ทั้งดอกเบี้ยเงินฝากดอกเบี้ยออมทรัพย์แล้วก็ได้เล่นเกมสนุกๆด้วยค่ะ
ขอบคุณน้องเนยมากๆครับน้องเอิญล่ะครับ
ได้ดูเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยต่างๆค่ะ
โอเคขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่แม็กนะมีของรางวัลสุดแสนพิเศษนะครับเป็นเกมกระดานคณิตศาสตร์นะครับจะส่งให้น้องเอิญและน้องเนยถึงบ้านไปเลย สำหรับน้องๆข้างบ้านนะครับใครอยากได้เกมกระดานน่ารักน่ารักน่าสนุกแบบนี้นะครับสามารถไปร่วมสนุกกับพี่แม็กได้ที่ช่องทาง Facebook Fanpage ThaiPBS Kids นะครับพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย